หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องวิศวกรไทยกับการประกอบวิชาชีพข้ามชาติ ในส่วนของสภาวิศวกรไม่ทราบว่าเรามีอำนาจหน้าที่หรือมีความเกี่ยวข้องกับกิจการต่างประเทศอย่างไรครับ
ที่จริงในพระบัญญัติวิศวกรพ.ศ. 2542 ไม่ได้กำหนดเรื่องงานต่างประเทศบอกเพียงแต่ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการประกอบวิชาชีพของวิศวกรแต่ว่าเมื่อสังคมวิชาชีพมันมีการพัฒนามากขึ้นก็มีงานต่างประเทศมีปฏิสัมพันธ์กับองค์กรวิชาชีพต่างประเทศก็มีข้อตกลงเพิ่มเติมขึ้นมามีการเคลื่อนย้ายวิศวกรที่ให้บริการทางวิศวกรรมในประเทศต่างๆรอบข้างตรงนี้เองก็เริ่มต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวงนะครับในปีพ.ศ. 2560 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนจัดให้มีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมและวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามข้อตกลงยอมรับร่วมกันของอาเซียนในการบริการทางวิศวกรรมรวมทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการวิศวกรรมข้ามแดนซึ่งตรงนั้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่ทำให้การพัฒนางานทางด้านต่างประเทศของสภาวิศวกรเนี่ยได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันแต่ก็มีหลายเรื่องที่เราอยู่ในระหว่างดำเนินการเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับเพื่อให้การทำงานด้านต่างประเทศเนี่ยมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นและก็ให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่เป็นสากล
ทำไมต้องประกอบวิชาชีพวิศวกรรมข้ามชาติครับ
เราต้องการขยายธุรกิจทางการค้าผ่านการเจรจาการค้าสากลซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่จะนำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องไปแต่ไม่ได้ไปด้วยวิศวกรนะครับไปด้วยการลงทุนค้าขายข้ามชาติเพราะฉะนั้นในภาคธุรกิจเองก็มองถึงการขยายโอกาสทางการค้าขยายตลาดในลักษณะเช่นนี้เป็นภาคธุรกิจถามวิศวกรที่ทำหน้าที่ในลักษณะที่เป็นบุคคลทำงานในองค์กรนั้นๆถามว่าไม่ไปได้ไหมถ้าหากองค์กรเขาจะไปคำตอบไม่ไปก็ได้ครับแต่คุณคงไม่ได้มีความก้าวหน้าเท่าที่ควรนะการไปตอบสนองความต้องการขององค์กรในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมข้ามชาติหรือการให้บริการทางวิศวกรรมข้ามชาตินั้นเป็นภารกิจขององค์กรที่วิศวกรต้องพัฒนาตนเองให้ไปให้ได้ตามนั้นขณะเดียวกันเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเองในสภาพสังคมที่ไม่เหมือนเดิมขอบคุณครับ
แล้วถ้าวิศวกรไทยเราอยากจะไปทำงานต่างชาติเราจะไปได้อย่างไรครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องเก่งถ้าไม่เก่งก็ไม่จ้างความเก่งหมายถึงมีความรู้มีความสามารถและมีเทคโนโลยีที่เป็นที่ต้องการของผู้ว่าจ้างหรือองค์กรในต่างประเทศพอเก่งแล้วจึงมีเฮงคือมีโอกาสมีการจ้างงานต้องมีบุคลิกภาพมีความสามารถทางภาษาและความสามารถในการติดต่อสื่อสารเพื่อนำเสนอความเก่งของเราได้ประเด็นอีกอันครับต้องเป็นคนดีมีคนเชื่อถือมีผลงานที่ได้รับการรับรองมีเพื่อนร่วมงานพันธมิตรที่ดีที่จะแนะนำเราไปได้ประการสุดท้ายต้องมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของการขึ้นทะเบียนทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องการประกอบวิชาชีพในประเทศและในการประกอบวิชาชีพต่างประเทศต้องสามารถได้รับใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพนั้น
อยากจะให้ท่านอาจารย์ขวัญชัยเล่าประสบการณ์ในการประกอบวิชาชีพในต่างประเทศ
เมื่อเราทำงาน ในบ้านเราอะบางงานมันงานมันใหญ่เป็นงานที่เราไม่เคยมีเทคโนโลยีไม่เคยรู้จักมาก่อนผมก็ต้องหาพันธมิตรต่างชาติมาร่วมงานมันเริ่มต้นอย่างนั้นก่อนแล้วก็ชักชวนไปเรื่อยๆนะอ้าวมีงานที่ประเทศโน้นไปด้วยกันไหมนี่เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนหลังๆเราก็เริ่มเห็นว่าพวกนี้เป็นตลาดงานอีกประเภทหนึ่งที่การให้บริการทางวิศวกรรมเนี่ยมันจะต้องเดินทางไปตรงส่วนนั้นผมก็ตั้งเป็นฝ่ายต่างประเทศขึ้นมาทำงานนี้โดยเฉพาะเลยก็จะมีงานพวกหน่วยงานภาครัฐของประเทศอื่นงานที่เป็น international project อย่างเงี้ยก็มีข้อกำหนดมามี RFP มาแล้วก็งานของหน่วยงานระดับ international อย่างพวก ADB World Bank AFD อย่างนี้นะครับก็มีมาตลอดแต่เราต้องไปแข่งขันนะมีบางงานเราก็รวมทีมมีบริษัทที่ปรึกษาทางวิศวกรรม 2-3 เจ้า 2-3 รายบริษัทสถาปนิกรวมทีมกันไปแข่งขันงานไปชนะงานที่ตะวันออกกลางบ้างอะไรบ้างไอ้งานนั้นงานใหญ่เมื่อได้งานเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคัดเลือกคนวิศวกรที่ต้องถูกมอบหมายไปทำหน้าที่ที่นั่นต้องเก่งเก่งรอบรู้แถมต้องเป็นมีภาวะผู้นำทำงานด้วยตนเองได้นะที่สำคัญคือมีทักษะในการสื่อสารการทำรายงานการ discuss ในที่ประชุมการนำเสนอผลงานนำเสนอทั้งเจ้าของงานทั้งทีมงานทั้ง Public การเขียนรายงานที่ผมพบเห็นมาเนี่ยเรามีจุดอ่อนการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษที่ผมทำยังไงล่ะผมต้องไปจ้างวิศวกรอินเดียปากีสถานฟิลิปปินส์พวกนี้เขาใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องพูดง่ายๆว่าเขาพูดคุยได้คล่องแคล่วกว่าเราให้มาช่วยในการประสานงานมาช่วยในการนำเสนอมาช่วยในการประชุมวิศวกรไทยก็เสียโอกาสไปละหนึ่งเรื่องเก่งจริงแต่ขาดทักษะพวกนี้ก็ไปได้ไม่ไกลแล้วบางทีบางโครงการเนี่ยผมก็ต้องไปหาวิศวกรไทยอ่ะ ที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเป็นหลักนะเป็นอาชีพเขามาช่วยเป็น project engineer เป็น project manager โดยค่าจ้างที่แพงมากผมคิดว่าเรื่องความรู้เรามีเพียงพอสิ่งที่ขาดคือทักษะการทำงานพวกนี้ทักษะการสื่อสารทักษะการวางแผนทักษะการจัดการโครงการ
อยากทราบว่าสมัยนั้นเนี่ยที่เราไปสมมติ30 ปีที่แล้วเนี่ยข้อตกลงระหว่างประเทศเนี่ยมีไหม
เรื่องข้อตกลงขึ้นทะเบียนวิศวกรข้ามแดนอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีแล้วก็ไปเพราะว่ามันมีประกาศหาที่ปรึกษา international bidding แล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยเราก็รวบรวมทีมงานทำข้อเสนอไปแข่งกับเขาถ้าเป็นงานออกแบบงานทางวิศวกรออกแบบเนี่ยเราก็ต้องมี local partner ร่วมทีมอยู่ด้วยแต่ที่สำคัญต้องมีลายเซ็นของวิศวกรที่ local ที่ประเทศนั้นๆ
ได้ทราบว่าในปัจจุบันมีข้อตกลงระหว่างประเทศแล้วล่ะถ้าเกิดวิศวกรไทยเราจะเดินทางไปต่างประเทศมีข้อตกลงประเภทไหนบ้างเส้นทางไหนถึงจะถือว่าเป็นช่องทางที่มีข้อตกลงตามข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับ
ภายใต้ FTA ข้อตกลงการค้าร่วมเนี่ยเราก็ไปทำงานในประเทศเขาภายใต้กฎหมายเขาในทางกลับกันชาวต่างชาติมาทำงานในประเทศไทยถ้าภายใต้กรอบ FTA เขาก็ต้องมาสอบภาคีวิศวกรพิเศษนะครับซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนที่มีความยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับภายใต้กฎหมายแต่ละประเทศ ในส่วนของอาเซียน MRA นี่เรามีข้อตกลงการยอมรับร่วมซึ่งมีสมาชิก 10 ประเทศ เราสามารถขึ้นทะเบียน ACPE ในประเทศเราได้ เราก็จะไป ทำงานกับบริษัทแล้วก็วิศวกรในต่างประเทศ ก็ต้องไปขึ้นทะเบียน IFPE ที่นู่นนะครับ อันนี้จะข้ามขั้นตอนของการสอบเพื่อขออนุญาตของประเทศที่ต่อไปปลายทางในส่วนของ APEC เองเนี่ยมุ่งไปคล้ายๆกับอาเซียน MRA นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเรายังไม่มี MRA ในประเทศสมาชิก ก็ต้องไปทำตามกฎหมาย local อยู่ดี แต่ถามว่าจำเป็นไหมผมว่าจำเป็น มันเป็นตัวที่จะบอกว่าการที่เราขึ้นทะเบียนอย่างน้อยเรา recognize ความรู้ความสามารถ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเอาอันนี้เป็นใบประกอบวิชาชีพนี่คือความแตกต่างกันเขาดูอะไรเพื่อให้เขามั่นใจว่าวิศวกรในประเทศเราเท่าๆกับวิศวกรในประเทศเท่าเราภาษาชาวบ้านแหละเขาก็จะดูอยู่ 3 ด้าน อันแรกก็คือเรื่องของการศึกษา ก็กำหนดไว้สั้นๆนะครับเป็นผู้สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรที่ได้รับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา เราก็พยายามจะผลักดันเต็มที่ในเรื่องของ TABEE เอาตัวของเราเองให้ไปอยู่ในเป็น signatory member ของ Washington Accord ให้ได้ ในกระบวนการตอนนี้เนี่ยก็ค้างอยู่เพราะว่าเราส่งเอกสารกระบวนการเนี่ยไม่ได้เป็นที่สงสัยแล้วก็เป็นเรื่องของว่าเมื่อไหร่จำนวนเราจะเพียงพอ ต้องเป็นตัวแทนนะครับเขามองว่าประเทศไทยสอนวิศวะยังไงเนี่ยต้องมีหลักสูตรจำนวนหนึ่งเลยที่เป็นหน้าเป็นตาในกรุงเทพในต่างจังหวัดเอกชนรัฐมั่นใจได้ว่า education เราโอเค
ครับ
ประเด็นที่2นะครับก็คือเรื่องของการประกอบวิชาชีพ
ครับ
อันนี้คือโดยตรงก็จะเป็นเรื่องของกรอบความรู้ความสามารถก็ได้มีการพัฒนามาต่อเนื่องกันมา แล้วก็เริ่มเข้ามาใช้ อันสุดท้ายให้มองเป็นเรื่องของกระบวนการครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของกระบวนการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องตอนนี้เราต้องแสดงให้เห็นว่า once เราได้ใบประกอบวิชาชีพ Register Engineer แล้วเนี่ยเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
สามหัวข้อนี้เนี่ยความหมายก็คือที่จะมุ่งกลับเข้าไปที่ full member ของ
ใช่ครับ
APEC Engineer ในขณะเดียวกันก็จะไปที่
ใช่ครับ
signatory member ของ Washington Accord ด้วยใช่ไหมครับ
ของวอชิงตัน ครับ ใช่ครับ
ความมีส่วนร่วมจากสถาบันศึกษาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จของมาตรฐานการศึกษาไทย ที่ได้รับการตรวจประเมินในระบบ Outcome Based Accreditation ซึ่งสภาวิศวกรก็ตั้งหน่วยงาน TABEE ขึ้น เพื่อทำหน้าที่ตรงนี้สภาวิศวกรยังมีวิธีการที่จะรับรองปริญญา ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าเป็นการรับรองหลักสูตรตามข้อกำหนดของสภาวิศวกร แต่โดยมาตรฐานสากลไม่ใช่เป็นการ accreditation เรามีความจำเป็นต้องทำ accreditation แล้วต้องมีหลักสูตรจำนวนหนึ่งที่เพียงพอในการให้เขามาตรวจประเมิน ให้เขาเลือกจะมาพิสูจน์ได้ อย่างน้อยจุดเริ่มต้นก็ต้องเป็น 8 หลักสูตรจาก 4 สถาบันศึกษาให้เขาเลือก ถามว่าวิธีการรับรองเนี่ยมันจะพิสูจอย่างไร
TABEE
ว่าถ้ารับรองปริญญาแล้วเขาจะประกอบวิชาชีพได้ดี ก็พิสูจโดยการประเมินผล competency เขาก็จะเอาประวัติของผู้ที่รับใบรับรอง APEC Engineer Registration นั้นมาดูว่าคุณภาพของผู้ประกอบวิชาชีพนั้น match กับมาตรฐานสากลหรือไม่
สมมติว่าณวันนี้อาจารย์สุธาเป็นเจ้าของหลักสูตรหนึ่งแล้วอยากจะเข้า TABEE เนี่ยเราพูดถึงเตรียมเอกสาร 2-3 ปี ต้องมีบัณฑิตจบไป 2 รุ่นนะครับเพื่อให้เห็นว่าบัณฑิตที่จบไปเนี่ยเป็นไปตามที่เราบอกเพราะฉะนั้นเป็นงานใหญ่แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำครับจริงสภาวิศวกรเองเนี่ยเราออกลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์นะครับซึ่งถ้าเผื่อเราดูในรายละเอียดนะครับเราก็จะสอดคล้องกับ
ครับ
competency framework ที่ใช้ในการเลื่อนระดับ
ครับ
ครับกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่รู้ไปเห็นว่า process ของเราเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับณวันที่เรียน
ครับ
ณวันที่จบ 2 ปี ณวันที่ขึ้นทะเบียนเป็น professional engineer นะครับแล้วก็ไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้น เราก็จะมั่นใจได้ว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยครับเทียบเท่ากับมาตรฐานสากล
สภาวิศวกรจะต้องทำยังไงหรือจะต้องปรับอะไรเพื่อให้เข้าสู่มาตรฐานสากลครับอาจารย์
องค์กรสากลที่เรียกว่า IEA International Engineering Alliance เป็นแพลตฟอร์มของกลุ่มข้อตกลงทางการศึกษา 3 ข้อตกลง Washington Accord Sydney Accord Dublin Accord แล้วก็กลุ่มข้อตกลงทางด้านการประกอบวิชาชีพ 4 ข้อตกลงด้วยกันได้แก่ IPEA APEC Engineering Agreement Engineering Technology Agreement แล้วก็ Technician Agreement มันเป็นเงื่อนไขที่เราต้องทำเพื่อลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ที่แปลว่า graduate attribute เนี่ยจะถูกนำไปใช้ในการประเมินความรู้ความสามารถของผู้สำเร็จการศึกษา แล้ว competency profile หรือ competency framework ที่ถูกกำหนดในเอกสารฉบับนี้เช่นกัน ก็จะถูกนำไปประเมินผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม แล้วก็ถูกนำไปให้แต่ละประเทศทุกประเทศนั้นนำไปตีความให้สอดคล้องกับบทของข้อกำหนดของสังคมนั้นๆทั้งระดับวิศวกร ระดับเทคโนโลยีและระดับ technician ก็จะมีความหลากหลายและแตกต่างกันตามบริบทของกฎหมายท้องถิ่นด้วยครับในปีที่แล้วเดือนมิถุนายนเราได้รับการพิจารณาเราส่งรายงานเข้าไปในรายงานนั้นเองเรายังไม่ complete ในกิจกรรมที่เราสัญญาว่าจะทำเรื่องของ CPD เรื่องของหลักฐานในการสอบ competency ในการสอบเลื่อนระดับปกติ ตลอดจนกระทั่งถึงการจัดการศึกษาที่ในระบบ accreditation ทาง APEC Engineer เขาเสนอให้เรามีพี่เลี้ยง เราก็เสนอว่าเราจะขอพี่เลี้ยงนะ เขาก็โอเคให้ความช่วยเหลือ
ครับผม
ณเวลาที่พี่เลี้ยงเห็นชอบแล้วเนี่ยเขาก็จะมาทำรีวิวเราคาดว่าอีกอย่างน้อยๆปีหรือ2ปี
ตัว agreement ตัว accord ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือวิศวกรไทยเนี่ยต้องเทียบเท่ากับคนอื่น จบวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตจากเมืองไทยเนี่ยต้องไม่น้อยหน้าประเทศอื่น กระบวนการ 2 ปีไม่ได้นานนะครับ ถ้าเผื่อเราอยู่กับสิ่งที่เราเห็นมีโอกาสไปประเมินได้รับทราบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กระบวนการศึกษา กระบวนการเลื่อนระดับ กระบวนการรวบรวมผลงาน มันยังมีเรื่องอีกเยอะครับเราไม่ได้พร้อมขนาดนั้น เราต้องปรับแนวความคิดต้องทำแล้วก็ทำจนกระทั่งเป็นตัวแทนของเราว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ทุกคนเข้าใจ พูดถึง competency ทุกคนรู้หมด วิศวกรต้องมี competency อะไร พูดถึง CPD เข้าใจ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเผื่อเราฟังแล้วเราก็ไม่รู้อะเราพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บเราก็ต้องอธิบายกันใหม่เนี่ยแสดงว่าระบบเรายังไม่พร้อมครับ ต่อให้เราได้ APEC Signatory Member เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ครับอันนี้มันต้องเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ
อยากจะเชิญชวนบรรดามหาวิทยาลัยทั้งหลายที่มีการจัดการเรียนการสอนด้านวิศวกรรมศาสตร์ช่วยเข้าสู่การประเมินหลักสูตรทาบี้ของสภาวิศวกรเพื่อที่จะส่งเสริมให้สภาวิศวกรเนี่ยก้าวเข้าไปสู่การยอมรับในระดับนานาชาติ ถึงแม้ว่าสภาวิศวกรเนี่ยจะเป็นหน่วยงานกำกับการประกอบวิชาชีพภายในประเทศไทยแล้วนะครับก็ยังต้องนำพาเพื่อนสมาชิกวิศวกรทุกคนให้ก้าวไปสู่สากลนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ